สวัสดีค่ะเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมนะคะทางบ้าน นิพพานพระพุทธเจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ รู้สึกยินดีนะคะกับทุกๆท่านที่เราได้มาพบกันอีกนะคะ ในบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทั้งทาง Facebook Live ทั้งทาง YouTube นะคะแล้วก็ทั้งทาง ไลน์ นะคะ ในเรื่องของธรรมะเปิดโลกเนี่ย ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะคะเป็นเรื่องที่ ทุกคนทำได้นะคะ เริ่มต้นจากการที่ จากการที่เราไม่เคยออกกรรมเลยนะคะ เราก็ ยังไม่เป็นแต่ว่า เราก็ศึกษานะคะว่าเอ๊ะวิธีการออกกรรมเนี่ยมีผลดียังไง การที่ร่างกายเราสั่นสะเทือนนะคะ แล้วก็ลมหายใจเข้าออกนะคะ มันก็จะทำให้กรรมนั้นน่ะ ถูก ออกมาออกมาจากร่างเราให้เราได้ขอหมายถึงความรู้สึกนะคะเราก็จะจับความรู้สึกได้ว่า สิ่งไหนที่พอเราเป็นสมาธิแล้วร่างกายเราเริ่มบริสุทธิ์แล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่า กรรมเราอ่ะมีอะไรบ้างเมื่อเราเห็นในสมาธิ ให้เรา ขอขมากรรมขึ้นมาทันทีนะคะในเหตุการณ์ที่ ที่เกิดขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นหรือจะไม่ได้สัมผัสโดยโดยโดยตรง แต่อาจจะมีทางกายกรรมนะคะบางคนก็น้ำลายไหลนะคะบางคนก็อาเจียนบางคนก็ร้องไห้นะคะร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตาก็มีนะคะ นั่นแหละค่ะคือกายกรรมที่แสดงออกมานะคะ เมื่อเราแสดงออกมาพอจิตเรากายเราเริ่มบริสุทธิ์ จิตเราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าเราเคยทำอะไรไว้กับใครนะคะ ก็ขอให้เราขอขมากรรมไปตรงนั้นเลยนะคะ การที่ฟอกขันโดยการหายใจนะคะ เป็นวิธีที่ จะทำให้เรา สัมผัสตรงนี้ได้เร็วนะคะอย่างที่น้องไพโรจน์ได้บอกไว้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทางบ้านลองทำดูนะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งนะคะ พอเราเริ่มทำพอเราออกกรรมได้ดีแล้วนะคะเราจะรู้สึกว่า เรานอนสบายหลับสบายนะคะตื่นเช้าขึ้นมานะคะจะรู้สึกสดชื่นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งแม้กระทั่งโรคที่มีอยู่ในกายเรานะคะ อาการปวดหัว อาการ มีเสมหะอาการที่ปอดหายใจไม่ดีก็จะดีขึ้นทุกอย่างนะคะทางด้านร่างกายนะคะจิตใจเราก็รู้สึกสบายขึ้นโปร่งโล่งเบาสบายนะคะอันนี้เป็นการออกกรรมนะคะ ซึ่ง คนที่ยังไม่เคยออกก็จะกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่เราไม่ได้เจอกันนะคะ สิ่งที่ พี่ตั้มได้ไปทำก็คือ การปฏิบัตินะคะ ก็มีคนไข้คนหนึ่งนะคะ ท่านก็อายุประมาณแปดสิบกว่าปีนะคะ ท่านเป็นมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งกับอ พอเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะเนี่ยเนื้อเยื่อในกระเพาะปัสสาวะเนี่ย มันจะมีเลือดออกเนื้อเยื่อก็จะหลุดออกมาเลือดก็จะหลุดออกมาตลอดนะคะทำให้คุณตาคนนั้นทุกข์ทรมานมากนะคะ การสวนล้างปัสสาวะปัสสาวะแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะมีเลือดออกมาไม่หยุดนะคะ คุณตาท่านทุกข์มากนะคะจนท่าน แต่ในในจิตของท่านอ่ะท่านบอกว่าท่านไม่อยากตาย ท่านยังอยากมีชีวิตนี้อยู่ในทุกวันที่ท่านปฏิบัติท่านก็สวดมนต์ นั่งสมาธินะคะแล้วก็ขอพร พอท่านเล่ารายละเอียดของท่านให้เราฟังนะคะ พี่ตั้มก็ถือโอกาสเลยนะคะ ว่า คุณพ่อน่ะทำได้ดีทุกอย่างนะคะ แต่ สิ่งหนึ่งสำคัญที่สุดที่คุณพ่ออย่าลืม คือกลับบ้านพระนิพพาน ให้ วางจิตวางใจ ขอท่าน ขอไม่มาเกิดอีกเพราะการเกิดเป็นทุกข์อย่างที่เราเห็นในร่างกายเรา คุณพ่อนั้นเกิดปิติมากนะคะแล้วก็ ร้องไห้นะคะท่านบอกว่าท่านไม่ได้เสียใจ แต่ท่านมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราแนะนำไปเนี่ย เหมือนกับยาวิเศษ ท่านบอกว่าการที่ท่านปวดทุกข์ทรมานในเรื่องของมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ ทำให้ท่านมีกำลังใจแล้วก็ปิติความรู้สึกอิ่มเอมใจที่เกิดขึ้นจากการแนะนำกลับบ้านพระนิพพานนี่แหละค่ะ ท่านร้องไห้แบบปิติบอกว่าไม่รู้จะบอกว่ายังไง ทำไมถึงได้เจอเราช้าไป แล้วท่านก็บอกว่าอย่าลืมมาเยี่ยมคุณตาอีกนะตอนนี้ทุกวันนะคะ ก็ทุกทุกวันพุธนะคะก็จะออกไปเยี่ยมท่านนะคะ แล้วตอนนี้ท่านดีขึ้นนะคะ การที่ปัสสาวะออกเป็นสีแดงก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ แล้วก็แผนว่าจะได้กลับบ้านในเร็วๆนี้ บุญกุศลอันใดที่พี่ตั้มทำนะคะก็ขอน้อมถวาย แด่พ่อองค์ปฐมและพ่อพระรัตนตรัย บารมีผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรมผู้คุมกฎฟ้าดินพระศาสดาทุกพระศาสนาพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะคะทีมเหล่ามหาเทพผู้สร้างผู้ปกป้องผู้ทำลายและขอบุญกุศลนี้แผ่ไปสาไพศาลไปทั่วอนันตจักรวาลนะคะขอให้ทุกดวงจิตที่ได้รับฟังธรรมในครั้งนี้ได้รับบุญในพระนิพพานเช่นกันนะคะขอให้ทุกดวงจิตได้จิตบุตรหลุดพ้นจากทุกอย่างถาวรนะคะมีความเจริญทางโลกและทางธรรมนะคะสาธุสาธุ สาธุ